สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับมิสเตอร์กบน้อยครับคุณผู้ชม โอเควันนี้ผมมาทำอาหารครับมาผมไม่ได้ทำคนที่ทำนะครับ ซอโดทำ ว่ามันจะ อร่อยหรือว่าสักแค่ไหนคือแบบว่า คือใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนี่คือซอโด มาซอโดนั่นไงดูเลยอะไร
สกิดือตะตาตะตาตะตาวาพยอตีมือตับ
แบบ ว้า เฮ้ยไอ้ซอโดอะไรซอโดว้าได้ทำหล่อละมาอีกว้า อะไรกันเตียวอีตามีอ่ะ
เตียวเตียว
ว้า
เตียวเลยวิวีแหละ
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ว้าเลย โอเค แต่อะไรมั้งปะเตอ๋อหรอมั้ง เนาะ
มา
โอ เคคุณผู้ชมไม่พูดมากเดี๋ยวก็ทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม
มีชั่วโมงละมาบ้านดอ
บ้าเลย
มีชั่วโมงอะไร
นี่ ซอโด พอแล้ว
นี่ ก็บ้านลูกเราจะโซ่จิ
แม่ คือแห่เลย
นี่เลย เดี๋ยวต้องดูแลปัดไป
เอ้ซอโดใครจะรอ ชอเลีย
ใช่เลย
เฮ้ วันนี้
วิมา นี่ว่าเนี่ยนะตัวเลย
ว้า เหรอ
อืม
เขา สัญญาไม่ใหญ่
ฉันยังบ้าใช่กี่เบี้ย
สักกี่เดือนอ่ะ เออว่าแต่สักกี่เดือนเดี๋ยว ครับคุณผู้ชมก็มาอยู่ที่ลำห้วยนะครับนี่ครับ อุ่น นะวันนี้เชฟของเรา ดูครับดูครับ โอ้โหแบบ มันก็เสร็จสุกแน่ครับ <laughs> โอเค เรื่อยๆไอ้เนื้อเต้าไอ้อะไรโอบาระหายเหรอ
เลยว่า
ฮะ
เลยว่า
เนี่ยโอบาเวฟเหรอ
ว่า ถึงนี่ยังมา
เนาะเดี๋ยวอาจารย์นั่นน่ะว้า อาจารย์นั่นน่ะ ครับเชฟครับ แบบ ผมไม่ไปครับ ครับมั้งไอ้ยา
ที่เรียกเพื่อนอะไรแบบ
โอเค มา ไปสโด โอเคพอดีหรอ
กิเด
ไอ้กี่เด้อ นั่นแหละเนี่ยวิจารณ์ได้นะวิจารณ์เนี่ยเอาแบบแค่ก็วิหรอฮะ
วิเว วิเวนะ ว่าตักกูเลยคุยเนี่ย
เลย ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็จอโดทำอาหารเสร็จแล้วครับดูครับ แบบ น่ากินอ่ะดูครับเพื่อนๆ จอโดทำอาหารแบบแบบ อยากกินแล้วครับผมมันอยากจะรอชิมนะว่ามัน รสชาติมันเป็นยังไงครับ จอโดแล้วว่าร้านหายเยอะ
ไม่บ้า
เฮีย เฮีย
ไม่บ้า
จะเราจัดหน้ากว่าอีกที่ไอ้ปืนแวงกว่าซอโดมาด้วยอีกว่า <laughs> มันมีอะไรเนี่ย
มิสโด
ซอโด เนี่ยไม่ใช่โรนัลโดนะซอโดนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะรอชิมดูนะครับว่ามัน จะอร่อยไหมครับ นี่ครับ ดูครับ ยอดว่ะ รสชาติดี มันก็เพราะเราไปขอได้ไหมอ่ะ
นะครับ
รสชาติดีละ ขอละมะม่วงนะคุณผู้ชม มะม่วงเปรี้ยว
Okay. Yeah.
เมนูนี้ เราเลยยังกว่าได้จิตอ่ะ ฮะ
แต่พอเห็นแล้ว
พอเฮเลียว แกเลยครับครับเพื่อนๆก็ ผมก็จะกินข้าวแล้วครับคุณผู้ชมมันหิวแล้วครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ มิสเตอร์กบน้อยคุณผู้ชมครับ กับซอโด เทวันนี้ได้เชิญซอโดมาทำกับข้าวครับ ไม่รู้ทำอะไรกิน ก็ทำ ซื้อ คือน่องไก่นะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไป